สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะครับ โอ้
พันขายแค่400
รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่เรียกว่าราคาพิเศษ
โปรโมชั่น
โปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่น ต้องบอกว่ารุ่นนี้ต้องขอบคุณพี่ตีนะครับที่ผมเรียกนะพี่ตีนะครับ เป็นเจ้าของสวนประตูจันทร์นะครับเจ้าของสวนประตูจันทร์ นะครับพี่มนตรีนะครับพี่มนตรี ก็เมื่อวานครับเมื่อวานซืนก่อนหน้านี้พี่ก็โทรมานะครับว่าเนาะจริงๆเรานัดกันนานแล้วครับว่าพี่อยากได้ ไม้แปลงหนึ่งพอดีพี่ทำที่อยู่ หน้าทางนะครับได้ที่มาใหม่ทำที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอแบบน้องคิมบอกว่าเดี๋ยวพี่เข้ามาดูนะครับก็เลยโทรนัดกันเมื่อวานครับกับพี่ตีสวนประตูจันทร์นะครับ ก็ บอกว่าผมก็เลยพามาดูแปลงนี้ก่อนเลยพี่บอกว่าพี่อยากได้โตนะครับโอเคผมก็บอกว่าราคานี้สำหรับพี่เลยนะ ราคานี้สำหรับพี่เลยนะจริงๆเนี่ยรุ่นนี้รุ่นละ 1,000 บาทนะครับ จริงๆรุ่นนี้รุ่นละ 1,000 บาทนะครับแต่ผมบอกว่า สำหรับสวนประตูจันทร์ จริงๆเนี่ยถ้าใครมาซื้อผมก็ลดราคาอยู่นะครับเหลือต้นเท่าไหร่นะ500เนาะ แต่สำหรับพี่ตีนะครับเฉพาะเค
ต่ำกว่านั้นหน่อยนึง
สนี้นะครับก็คือราคาถูกกว่านี้หน่อยนึงถูกกว่านี้หน่อยนึงนะครับอันนี้เป็นราคาเรียกว่าพันธมิตรแล้วก็ก็เรียกว่ากัลยาณมิตรแล้วกันนะครับแต่ใช้คำพันธมิตรเลยนะครับเพราะว่าพี่ตีเนี่ยสวนประตูจันทร์เนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านขายยาไมตรีจิตด้วยนะครับซึ่ง เป็นผมเป็นคู่ค้ากันอยู่นะครับก็คือเราใช้บริการเขาอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าเราก็ผมก็ได้ราคายาพ่นทุเรียนดีมากนะครับเรียกว่าราคาลึกมากสำหรับ เรียกว่าราคาซื้อแล้วแบบได้ ดีมากพี่ตีก็เลยบอกว่าผมราคาที่ผมก็เลยจัดให้พี่ตีเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าสวนประตูจันทร์นะครับ บอกพี่อยากได้คิมพี่อยากได้ต้นใหญ่นะครับแต่พี่ขอดูก่อนเนาะผมก็พาดูรุ่นนี้ แล้วก็บอกราคานี้เลยคือราคานี้ผม final ให้เลยนะครับแล้วผมก็พาไปดูด้านในพี่ก็บอกรุ่น350 300พี่บอกมันเล็กไป อันนี้แหละก็กำลังดีนะ ก็โอเคได้
2 เมตรเกือบ3 เมตรเนาะ
รุ่นนี้2 เมตรกว่า2 เมตรกว่า2 เมตรแน่นอนอ่ะ2 เมตรขึ้นไปแน่นอนเพราะมันท่วมหัวผมนะครับเพราะมันท่วมหัวผม นะครับ
ผมก็จะ2 เมตรแล้วอ่ะ
เพราะว่าใช่เพราะตัวผมเองนะครับผมชื่อคิมเนาะรุ่นนี้ผมเองก็190 เซนละผมเองก็190 เซนละนะครับให้ยืนระดับสายตานะครับเปลี่ยนมานี่ก็สูงขึ้นไปเลย
พี่ถือกล้องให้พี่คิมเลย
ไม่ ดีมน้องสูง แป๊บนึงนะครับก็ อันนี้น้องผมเนาะส่ง160นะครับต้นก็คือต้นที่จะส่งให้กับ สวนประตูจันทร์นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีบรรยากาศเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศการจัดส่งให้นะครับ คือชุดนี้นี่เรียกว่าชุดโชว์เลยนะครับพี่ตีบอกพี่อยากแบบนี้เลยนะน้องคิมพี่อยากแบบ เอาสวยเลยนะครับเพราะว่าแปลงนี้พี่ทำสวยมากนะพี่ทำระบบน้ำเลยพร้อมผมก็บอกจัดให้ครับพี่จัดให้ครับ ใครสนใจนะครับเอาเลยผมจะให้ราคาครึ่งเดียว ให้ราคาครึ่งเดียวก็คือ500นะ จัดไปเลยใครอยากได้ผมให้500
ไม่ถึง100 ต้น500 500ต้นเดี๋ยวต่ำกว่านั้นอีก
ใครซื้อไม่ถึง100ต้นเอางี้ใครซื้อไม่ถึง100ต้นซื้อไม่ถึงเอาไปต้นละ500แต่ถ้าใครซื้อ100ต้นขึ้นไปเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษอีก ใครซื้อ100ต้นขึ้นไป ผมให้ราคาพิเศษต้องบอกว่าเซตนี้นะครับผม กำลังจะขึ้นไปส่งสวนประตูจันทร์ต้องบอกว่าเราไป2คันนะครับอันนี้คันที่2ละ คันแรก เอารถไปเก็บแล้วเพราะว่าเดี๋ยวของจะส่งพรุ่งนี้เช้าอันนี้ผมรดน้ำอะไรเรียบพร้อมหมดแล้วนะครับ พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราไปที่แปลงใหม่ของสวนประตูจันทร์นะครับที่นายอามต้องบอกว่า สวนประตูจันทร์กับลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้เราห่างกันสักประมาณ20กว่าโลนั่นเองนะครับ <laughs> ไม่ได้ไกลกันมากนะ ไม่ได้ไกลกันมากนะครับ ก็ เผื่อหลายท่านนะครับไปเรียกไงนะไปดูงานเพราะสวนประตูจันทร์นี่เขาก็จะมี ไปดูงานกันปีนึงมีดูงานกันหลายท่านหลายท่านหลายทั่วประเทศนะครับหรือไม่ว่าเป็นคณะอาจารย์อะไรไงแปลงนี้ก็จะเป็นแปลงหนึ่งที่น่าจะเป็นแปลงที่ มหาวิทยาลัยต่างๆหรืออะไรพวกนี้มาดูงานนะครับ ก็ขอบคุณพี่มนตรีหรือพี่ตีนะครับเจ้าของสวนประตูจันทร์ที่บอกว่ามานั่งกินกาแฟนะครับ บอกว่าแปลงนี้ต้องสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้เท่านั้นนะครับต้องบอกขอบคุณเลยนะที่บอกว่าพี่ตีมั่นใจแล้วก็กรุณามากนะครับ แปลงนี้เป็น ผลผลิตจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ พี่ตีด้วยบอกว่าผมว่า ครีมเนี่ยแปลงเนี้ยเดี๋ยวสวยเมื่อไหร่ครีมเอาป้ายมาปักได้เลยนะ <laughs> ครีมเอาป้ายมาปักได้เลยผมบอกยินดีครับพี่ยินดีครับพี่เดี๋ยวผมพูดในไลฟ์ก่อนเลยเดี๋ยวพี่ตีลืม เดี๋ยวพี่ตีลืม ก็เดี๋ยวสวยเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกพี่ตีว่าเดี๋ยวผมจะป้ายลุงหมูป้าตุ้ยไม้ไปแปะ <laughs> อยู่ติดถนนพอดีนะครับ ก็ ชุดนี้นะครับใครอยากได้ โปรโมชั่นนะ ผมให้โปรโมชั่นซื้อไม่ถึง100ต้น เอาไปต้นละ500ซื้อไม่ถึง100ต้นเอาไปต้น500ซื้อ100ต้นผมหย่อนราคาให้ลงอีกผมหย่อนราคาอีก คุ้มค่าคุ้มราคาครับคุ้มค่าคุ้มราคา
เล่นก่อน
ก็ ที่ต้องส่งพรุ่งนี้เพราะว่าเห็นทางสวนบอกว่า คนปลูกรอกันพรุ่งนี้ละนะครับเพราะฉะนั้นเช้ามาเราสตาร์ทไปเลย เพราะว่าเขามีคนรอปลูก เขามีคนรอปลูก มีคนรอปลูกใช่เพราะว่างานปลูกเช้า นะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องขึ้นรอไว้เลยขึ้นรอไว้เลยครับปกติถ้าบอกว่ามันอยู่ใกล้ๆแบบนี้ผมจะขึ้นเช้านะครับแต่พี่ตีบอกว่า งานนี้มีคนรอปลูกอยู่โอเคเพราะว่ากล้าพันธุ์ของเราเนี่ยนะครับเป็นกล้าพันธุ์ที่สามารถนำปลูกได้เลยนะครับเพื่อสมาชิกไม่มีความจำเป็นจะต้องไปพักฟื้นหรือไปวางไว้อะไรเงี้ย เพราะว่าไม้เราเลี้ยงแสงจัดครับเลี้ยงแบบแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ ไม้ชินไม่ได้กลัวแดดนะครับไม่ได้กลัวแดดเพราะฉะนั้นเวลาไปปลูกเนี่ย
โกดนะ
เอาไปปลูกได้เลยกลัวอย่างเดียวกลัวอดน้ำอย่างเดียว <laughs> กลัวอดน้ำอย่างเดียวแต่เห็นระบบน้ำของสวนประตูจันทร์ชุดนี้เจ๋งมากนะครับโคกละสามหัวเหวี่ยงเลยนะครับ เห็นพี่ตีบอกว่าหัวละ200นะครับเปิดทีนึงก็600ลิตรชั่วโมงนะชั่วโมงนึงก็600ลิตรนะครับเพราะวัน3หัวเพราะฉะนั้นแปลงนี้ก็จะอัดน้ำตูมนะครับ ก็แจ้งพี่ตีไปก่อนหน้านี้ว่าใส่ปุ๋ยแล้วนะพี่ปลูกไปก่อนเดือนหนึ่งนะเพิ่งใส่ปุ๋ยนะ <laughs> แต่ยาถ้าจะพ่นได้เลยเรื่องยาผมไม่เป็นห่วงทางสวนประตูจันทร์เลยเพราะว่าเป็นก็เรียกว่าเจ้าใหญ่ในจันทบุรีในการขายเคมีภัณฑ์อยู่แล้วนะครับสวนประตูจันทร์นะครับหรือว่า ถ้ารู้จักกันก็สวนไมตรีจิตนะครับ เป็นเจ้าใหญ่อยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่สวนไมตรีจิตร้านขายยาไมตรีจิตนะครับ ถ้าจันทบุรีส่วนใหญ่ก็จะรู้จักนะครับ แต่อันนี้อยู่ใน segment ใน part ของสวนก็จะเป็นสวนประตูจันทร์นะครับ ก็อันนี้ให้ดูกันอย่างนี้ครับใครสนใจนะผมก็ให้อัปเดตให้ดูนะครับเพราะว่าคันหนึ่งเราไปเก็บแล้วเข้าร่มแล้วนะครับเดี๋ยวคันนี้เสร็จก็จะเข้าร่มเหมือนกันนะครับ สนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับซื้อไม่ถึง50ต้น ซื้อไม่ถึง100ต้น เอาไปต้นละ500ซื้อ100ต้นผมหย่อนราคาให้อีกผมหย่อนราคาให้อีกนะครับ ก็มีล็อตหนึ่งที่ลูกค้าระยองซื้อเหมือนกัน ก็มีล็อกไว้ครับเดี๋ยวรอลูกค้าจากที่จังหวัดระยองนะครับมาเอานี่ล็อกเชือกไว้แล้วนะครับมีอยู่นะครับมีอยู่เพียบเลย ใครอยากได้มาครับรุ่นหย่อน500เนี่ยนะครับ หรือว่าใช้เยอะผมก็หย่อนให้อีกนะครับ หย่อนราคานะ โคนใหญ่ สมบูรณ์ครับดู โคนใหญ่นะนี่ทีมงานผมเรียงอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับ โคนนี่นะ เป้ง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  โอเคประมาณนี้ครับใครสนใจเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวครับ ยินดีครับสวนเปิดทุกวันนะครับมาได้เลยนี่คือกล้าพันธุ์ ที่เปิดโปรโมชั่นคือเรียกว่าไซส์พันเลยนะใครมาซื้อผมไม่ถึง100ต้นผม hard sell เลยเหลือต้นละ500ซื้อ100ต้นขึ้นไปผมหย่อนราคาลงให้อีกนะครับ ผมจะให้สไตล์เลยสไตล์เดียวกับสวนทางสวนประตูจันทร์เลยคือราคาดีมากๆราคาดีมากๆไม้แข็งมากๆแข็งแรงมากๆสามารถนำปลูกได้เลยนะครับ ก็อย่างนี้เนาะถ้า เกษตรสังเกตนะครับหลายท่านบอกโอ้เดี๋ยวเขาก็ปลูกต้นเล็กกันปลูกต้นใหญ่ต้นกลางกันปลูกต้นใหญ่กันนี่ครับ อีกหนึ่งตัวอย่างจากสวนใหญ่ ที่เวลาเขาปลูกกันเขาปลูกกันอย่างนี้ครับปลูกกันอย่างนี้ครับซื้อเวลา ซื้อเวลาครับ ซื้อเวลาเพราะฉะนั้นหลายคนบอกว่า กลัวปลูกต้นใหญ่ไม่ไหวไม่รอดนี่ครับปลูกกันจริงๆจังนะครับ ปลูกกันจริงๆจังๆนี่ครับ อันนี้เราส่งสวนดังนะครับเราส่งสวนดัง โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้นะครับหวังว่าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับผมต้องจบไลฟ์แล้วนะครับ กับเราลุงหมูตุ้ยพันไม้อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวครับ ขอบคุณครับทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้ครับสวัสดีครับ